สวัสดีจ้าทุกคน Hi guys นี่นะคะทุกคนวันนี้เราก็มาเช่าโรงแรมอยู่ต่อนะคะ ทุกคนนี่จ้าก็เป็นห้องเป็นโรงแรมที่ติดกับลานสกีนะคะ นี่จ้าคือหนิงก็อยู่บ้านพักตากอากาศน้องสาวได้อาทิตย์หนึ่งนะคะ แล้วทีนี้เราก็ติดใจนะคะ แล้วเราก็ยังมีวันหยุดนะคะ เราก็เลยมาเช่าโรงแรมอยู่ต่อนะคะ นี่จ้าเราก็จะเช่าโรงแรมอยู่เพื่อที่จะกินจะเล่นจะเที่ยวจะไปสกีกันนะคะ ซึ่งโรงแรมนี้เขาก็จะติดกับลานสกีเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นวิวบรรยากาศข้างนอกนะคะ คือมารอบนี้พวกหนิงไม่ได้ไม่ได้ห้องที่ว่าหน้าหน้าติดกันกับกับลานสกีนะคะ ก็คือได้ได้ห้องข้างหลังนะคะ นี่จะบรรยากาศบรรยากาศข้างหลังของห้องนะคะ นี่เราก็ได้วิววิวมุมที่อยู่ข้างหลังสกีนะคะ นี่คือพวกหนิงถ้ามาที่นี่พวกหนิงก็จะมาพักโรงแรมนี้นะคะ นี่จ้าก็คือในโรงแรมนะคะเขาก็จะมีตู้อบผ้าให้เรานะคะ เป็นชุดสกีรองเท้าสกีเรานะคะ เพราะว่าถ้าเราไปสกีแล้วทีนี้มันเหมือนเสื้อผ้าเขาจะเปียกนะคะ เราก็จะเอาเสื้อผ้ามาอบนะคะ นี่จ้าหนิงก็แต่งตัวนะคะนะคะ ทุกคนวันนี้หนิงก็แต่งตัวนะคะ แต่งตัวสกีนะคะ หนิงจะพาไปสกีนะคะ เราก็อยู่ในห้องโรงแรมนะคะ นี่จ้าหนิงก็แต่งตัวใส่รองเท้าอะไรออกจากโรงแรมเลยนะคะ นี่จ้าคือพวกหนิงอยู่บ้านพักตากอากาศได้อาทิตย์หนึ่งนะคะ แล้วทีนี้เราก็อยากอยู่ต่อนะคะ เราก็เลยมาเช่าโรงแรมติดกับลานสกีนะคะ ทุกคนนี่จ้าเดี๋ยวหนิงจะพาไปดูเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าการที่เราจะไปสกีนะคะ เราต้องใส่รองเท้าใส่ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเรียบร้อยนะคะ คือสามีหนิงก็เลยติดกล้องติดหัวไปเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่า เพราะว่าเราต้องใส่ถุงมือนะคะ ก็คือ ก็คือได้ภาพบรรยากาศมาให้ชมกันนะคะ นี่จ้าเราก็กำลังออกจากห้อง แล้วเราก็จะลงลิฟต์นะคะ หนิงก็จะพาดูนะคะว่า โรงแรมสะดวกสบายมากเลยนะคะ คือติดลานสกีเลยนะคะ เราก็สามารถแต่งตัวใส่ชุดสกี ใส่รองเท้าสกีออกจากห้องโรงแรมได้เลยนะคะ นี่จ้าหนิงก็ลงลิฟต์นะคะ ทุกคน นี่นะคะเราก็ลงลิฟต์นะคะ เพื่อที่จะไป ไปลานสกีนะคะ นี่ไปดูกันจ้าว่าลานสกีกับโรงแรมเขาจะติดกันแค่ไหนนะคะ ความสะดวกสบายจะแค่ไหนนะคะ นี่จ้าเราก็ออกมาตรงล็อบบี้นะคะก็ตรงนี้นี่จ้าก็คือโรงแรมก็มีทุกอย่างสะดวกสบายนะคะ นี่ ก็คือพอดีว่าสามีติดกล้องไปเลยนะคะ แล้วก็เปิดไปเลยนะคะ ก็เลยหนิงก็เลยได้มีโอกาสได้ลงภาพแบบนี้ให้ดูนะคะ นี่จ้าเพราะว่าเราใส่อุปกรณ์ครบแล้วเราจะไอ้นี่นะคะ ก็คือหนิงก็ใช้กล้องติดหัวนะคะ ก็คือนี่นะคะก็คือโรงแรมก็คือจะติดกับลานสกีเลยนะคะ นี่จ้าเราก็ออกมานะคะ ซึ่งตรงนู้นนะคะที่เป็นโดมสีแดงๆนะคะ ตรงนั้นจะเป็นข้างล่างจะเป็นลานจอดรถนะคะ ก็คือพวกหนิงเอารถจอดไว้ข้างล่างนะคะ เวลาเราออกมาก็จะออกมาประตูตรงนี้นะคะ ตรงโดมกลมๆตรงนี้นะคะ นี่จ้าพวกหนิงก็เอา เอารองเท้าสกีนะคะ มาวางไว้ตรงนี้นะคะ เพราะว่าเราออกมาจากตรงนี้นะคะ เราออกมาจากจอดรถข้างล่างนะคะ ข้างล่างก็คือจะเป็นลานจอดรถนะคะ เพราะว่าพวกหนิงก็คือมาวันแรกนะคะ เราก็จะเก็บสกีออกมาจากรถนะคะ นี่จ้ะ เพราะว่าที่โรงแรมเขาก็มีห้องให้เราเก็บสกีนะคะ แล้วแต่เราจะเก็บหรือไม่เก็บนะคะ เก็บในรถก็ได้ เก็บในโรงแรมก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกของเราเลยนะคะ นี่จ้ะพวกหนิงก็มาถึงแล้วพวกหนิงก็เอาสกีออกจากรถนะคะ พวกหนิงก็เข้าห้องแต่งตัวเพื่อที่จะออกไปสกีนะคะ นี่จ้าก็คือโรงแรมก็ติดลานสกีเลยนะคะ นี่การไปสกีเราก็ต้องมีบัตรสกีนะคะ นี่แล้วก็จะมีที่กั้นนะคะ เราก็แตะบัตรเข้าไปนะคะ นี่จ้าโรงแรมก็คือ เป็นของสแกนดิกนะคะ นี่จ้าก็คือติดลานสกีเลย เราก็แต่งตัวออกมา แล้วก็มาขึ้นลิฟต์ขึ้นไปสกีข้างบนเลยนะคะ สะดวกสบายมากเลยจ้านี่ นี่นะคะ โรงแรมก็ใหญ่นะคะ ข้างหลังหนิงนะคะ ข้างหลังหนิงก็จะเป็นโรงแรมนี้นะคะ ซึ่งห้องอาหารอะไรก็คือดีทุกอย่างนะคะ โรงแรมนี้พวกหนิงชอบนะคะ มาที่นี่ทีไรก็คือจะนอนโรงแรมนี้นะคะ นี่จ้า ติดลานสกีแบบชิลๆมากเลยนะคะ นี่ เราก็แต่งตัวออกมานะคะ เพราะว่าอุปกรณ์สกีนะคะ เช่นรองเท้า เสื้อผ้านะคะ หลังจากที่เราสกีเสร็จแล้วนะคะ เราเขาจะมีตู้อบผ้าให้เรานะคะ เราก็เอาไปอบนะคะ เพราะว่าเราไปเล่นสกีนะคะ มันก็จะเกี่ยวกับหิมะนะคะ เพราะว่าหิมะเขาติดรองเท้าติดเสื้อผ้ามา เขาก็อาจจะเปียกนะคะ ถ้าเรามาอยู่ในที่อุ่นๆนะคะ เขาก็อาจจะแบบว่ามีน้ำมีอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็ต้องถอดเสื้อผ้าถอดรองเท้า ถอดอุปกรณ์ที่เราใส่นะคะ ก็คืออบแห้งนะคะ เขาจะมีตู้อบแห้งให้เรานะคะ เดี๋ยวหนิงจะรีวิวให้ดูนะคะ เดี๋ยวคลิปอื่นๆเดี๋ยวหนิงจะรีวิวให้ดูนะคะ เพราะว่าหนิงก็ได้ถ่ายคลิปไว้เยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวค่อยๆทยอยตัดคลิปลงให้ดูนะคะ นี่เราก็ขึ้น ski lift ไปเลยจ้า ski lift ก็จะมีหลายแบบนะคะ แบบนั่งนั่งเปิดก็มีนะคะ แบบแบบนี้ก็มีนะคะ ก็จะมีหลายแบบหลายไซส์หลายสไตล์แบบยืนก็มีนะคะ เราก็เลือกไปเลยนะคะว่าเราจะเลือกนั่งแบบไหนนะคะ ทุกคนนี่จ้าเดี๋ยวหนิงพาออกไปข้างนอกนะคะ คือ ski lift ตัวนี้ก็คือ คือเป็นน้ำแข็งไปหมดเลยนะคะ ไม่เห็นวิวข้างนอกเลยนะคะ นี่จ้าหนิงก็เตรียมตัวลงนะคะ ทุกคน นี่ก็คือ บรรยากาศข้างนอกสวยๆนะคะ นี่จ้าทุกอย่างก็คือแข็งไปหมดนะคะ ต้นไม้ก็คือเป็นสีขาวนะคะ ที่เห็นเป็นสีขาวๆก็คือต้นไม้นะคะ เขาถูกปกปกคลุมด้วยหิมะนะคะ นี่จ้าเราก็ขอเวลาใส่ ใส่ใส่รองเท้าสกีกันนะคะ นี่จ้านี่นะคะการเล่นสกีก็คือจะไม่จะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอก็ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราต้องใส่ถุงมือตลอดนะคะ แล้วทีนี้มันหนาวนะคะ ทุกคนยิ่งยิ่งสูงยิ่งหนาวนะคะ ขึ้นมาข้างบนก็คือจะหนาวนะคะ ก็คือจะไม่สะดวกเลยนะคะ ในการถ่ายวิดีโอแบบใช้มือถือหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเราถอดถุงมือออกก็มือก็หนาวนะคะหนิงก็เลยใช้กล้องติดหัวนะคะ ทุกคนภาพก็อาจจะเอียงหน่อยนะคะ เพราะว่าเราเล่นสกีเราจะลงตรงไม่ได้นะคะ เราต้องลงแบบแบบแบบเฉียงๆหน่อยนะคะ ก็คือกล้องก็อาจจะจะเอียงนะคะ เวลาสามีหนิงแกแบบว่าแกสกีนะคะ แกแบบว่าสกีลงไปนะคะ กล้องก็คือจะเอียงหน่อยนะคะ ดูจ้าบรรยากาศวิวสวยมากนะคะ ทุกคนนี่ ต้นไม้ก็คือถูกปกคลุมด้วยหิมะนะคะ นี่เป็นน้ำแข็งไปเลยนะคะ ต้นไม้แถบนี้ เป็นน้ำแข็งเกาะไปเลยนะคะ ลมพัดแรงเท่าไหร่ก็คือไม่ร่วงนะคะ เพราะว่าเขาเป็นน้ำแข็งนะคะ นี่จ้า ski lift ที่นี่ก็จะมีสามสามอันติดกันนะคะ มา นี่จ้าหนิงก็ใส่รองเท้านะคะ หนิงก็จะมาช้าหน่อยนะคะ สามีก็บอกว่าไปยืนแล้วจะถ่ายรูปให้นะคะ ก็คือตากล้องหนิงก็คือ เก็บภาพให้ด้วยถ่ายวิดีโอให้ด้วยนะคะ ก็คือ ก็คือน่ารักนะคะ ก็คือตรงไหนมันสวยๆเขาก็จะบอกว่ายืนยืนเดี๋ยวถ่ายรูปให้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือตากล้องก็คือผู้อยู่เบื้องหลังของหนิงนะคะ ก็คือจะจัดให้นะคะ ตรงไหนสวยๆเขาก็จะจัดให้เรายืนถ่ายรูปนะคะ อันนี้เราก็มาสกีมาเล่นกันนะคะ ก็คือเราก็มาเล่นมาถ่ายรูปมาชมวิวมามาสกีชมวิวอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือไม่ได้จริงจังมากอะไรกับสกีนะคะ ก็คือได้ขึ้นมาเล่นแล้วก็มาชมวิวอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือ ก็คือเล่นกันแบบว่า เล่นๆไปชมวิวไปหยุดบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนนี่จ้าก็คือ ก็คือบรรยากาศสวยนะคะ เราก็แบบว่ามาชมวิวด้วยนะคะ บรรยากาศลานสกีก็คือสวยงามมากนะคะ นี่จ้าเราก็เล่นไปนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ตากล้องหนิงก็คือจะแบบว่าเล่นไปด้วย รอหนิงไปด้วยนะคะ คือสามีหนิงเขาเล่นเก่งนะคะ คือเขาเล่นเก่งมาก ถ้าเขาไปคนเดียวเขาจะไปไวมากนะคะ แต่เขาก็ไม่เคยที่จะทิ้งหนิงไว้คนเดียวนะคะ เขาก็ฝึกให้หนิงเล่นแล้วก็เขาก็ใจเย็นนะคะ เขาก็ไม่เคยที่จะทิ้งให้หนิงอยู่คนเดียวแล้วเขาไปเล่นอะไรอย่างนี้นะคะ คือเขาก็กลัวเราล้มแล้วมันมันไม่มีใครช่วยเรานะคะ นี่จ้าเพราะว่าการเล่นสกีหนิงก็หัดเองนะคะ นี่จ้าซึ่งหนิงก็จะไปพร้อมกันตลอดนะคะ นี่จ้าตอนแรกๆตอนที่หนิงหัดแรกๆนะคะ เขาก็จะเป็นคนที่คอยสอนเราแล้วก็คอยช่วยเหลือเรานะคะ แต่ตอนนี้หนิงไม่ล้มแล้วนะคะ นี่จ้าตอนแรกๆคือเล่นปีแรกๆนะคะ ก็คือจะล้มนะคะ แต่ตอนนี้หนิงก็เล่นได้แล้วนะคะ ก็คือไม่ล้มแล้วนะคะ ซึ่งเราก็มาเล่นกันนะคะ นี่นี่นะคะก็คือเล่นสกีนี่ก็คือจะมีสกีลิฟต์หลายแบบหลายอย่างนะคะ นี่จ้ะอันนี้ก็จะเป็นสกีลิฟต์แบบแบบนั่งแบบเปิดนะคะ ตรงลานตรงนี้นะคะ นี่จ้ะพวกหนิงก็สกีไปเรื่อยนะคะ ทุกคนก็คือ พวกหนิงลงมาแล้วทีนี้พวกหนิงก็จะลงไปลงไปลานที่เป็นสกีลิฟต์แบบนี้นะคะ คือสกีลิฟต์เขาจะอยู่กันคนละลานนะคะ ทุกคนเวลาเราสกีแล้วทีนี้เราก็จะเลือกลานไปได้เลยนะคะว่าว่าเราจะไปสกีลิฟต์ตัวไหนต่อไปอะไรอย่างนี้นะคะ พวกหนิงก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ คนที่เล่นสกีเขาจะเขาจะพยายามไปเล่นให้มันได้ทุกลานสกีนะคะ นี่จ้า ลานสกีแต่ละลานสกีก็จะมี Ski ลิฟต์ที่ไม่เหมือนกันนะคะ เราก็จะไปไปกันทุกลานนะคะ นี่จ้ะ นี่แต่ส่วนมากก็คือ ก็คือแบบว่า ลานสกีเขาก็จะคล้ายๆกันนะคะ นี่ ขอบอกว่า ลานสกีนะคะ ก็คือขึ้นไปข้างบนนะคะ บางวันก็หมอกหนา บางวันก็ แบบว่าฟินแลนด์นะคะ ก็คือที่ที่หนิงมาเล่นนะคะ คือเขาจะมีแต่ส่วนมากก็จะมีแต่เวลามืด เวลามืด เวลาแบบว่าครึ้มๆอย่างนี้นะคะ ทุกคนคือ คือหนิงเข้าใจกล้องเลยนะคะ <laughs> คือบางทีกล้องเขาก็ปรับแสงไม่ทันนะคะ เพราะว่า เพราะว่าแสงเขาน้อยนะคะ พูดง่ายๆคือแสงน้อยนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นแต่เวลามืดครึ้มนะคะ หนิงมาอยู่ที่นี่ก็ ช่วงนี้เป็นช่วงที่สว่างนะคะ ประมาณนี้ก็คือสว่างแล้วนะคะ ก็คือเดี๋ยวอีกไม่นานก็มืดนะคะ เดี๋ยวไฟลานสกีก็ เดี๋ยวเขาก็เปิดไฟลานสกีกันแล้วนะคะ คือบางทีหนิงมาเล่นนะคะ เวลาสว่างก็แค่ แป๊บเดียวนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะเห็นไฟลานสกีเปิดนะคะ เพราะว่าข้างบนหมอกหนาด้วยนะคะ ข้างบนก็คือจะหมอกหนาด้วย แล้วทีนี้เขาก็จะเป็นอากาศแบบว่า มืดๆอึมครึมอะไรอย่างนี้นะคะ เขาก็จะเปิดไฟนะคะ นี่จ้ะ นี่เพราะว่าเราเล่นสกีนะคะ แล้วทีนี้ ทีนี้เราเล่นสกีนะคะ แล้วเราก็จะไปพักเบรกนะคะ เห็นไหมคะตรงนี้ขนาดคือกล้องเขาเขาก็คือปรับ ปรับปรับแสงไม่ทันนะคะ ก็คือแสง นะคะ พวกนี้ก็เล่นไปเล่นไปแล้วทีนี้ก็จะไปพักเบรกนะคะ ก็คือจะไป นั่งกินกาแฟร้านกาแฟนั่งกินอาหารอะไรอย่างนี้ ก็คือเราก็ดูแผนที่นะคะ ก็คือเราอยากไปกินร้านอาหารตรงไหน เราจะไปกินอะไรเราก็ นั่งดูแผนที่กันเลยนะคะ แล้วทีนี้เราก็ พักนะคะ เล่นสกีพวกหนิงก็เล่นไปเล่นมาก็ก็พักนะคะ ถ้าเหนื่อยเราก็พักนะคะ แล้วถ้าวันไหนอากาศหนาวจัดๆนะคะ เราก็ Ski สองครั้งสามครั้งเราก็พักนะคะ แล้วเราก็มา Ski ใหม่นะคะ เราก็จะเล่นวนไปอยู่อย่างนี้นะคะ ทั้งวันนะคะ เพราะว่า เพราะว่าเรามาเล่นสกีนะคะ เราก็จะพยายามเล่นให้ได้ มากที่สุดนะคะ ทั้งวันอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็เล่นกันไปนะคะ ถามว่าสนุกไหม สนุกนะคะ สนุกมากด้วยนะคะ ขึ้นไปข้างบนก็คือจะเจอผู้คนมากมายนะคะ นี่จ้าเราก็เล่นไปจ้า นี่สามีหนิงก็เข้าป่าเข้าอะไรไปตามไอ้นี่นะคะ เล่นสกีก็เข้าป่าเข้าอะไรไปนะคะ ทุกคนนี่จ้าเราก็สามารถเข้าป่าไปเลยนะคะ นี่จ้าก็คือหนิงก็มาตามลานนะคะ นี่จ้า นี่พวกหนิงก็ชอบนะคะ แต่ละปีเราก็จะมาเล่นกันนะคะ นี่จ้าหนิงก็เล่นแบบไอ้นี่นะคะ เล่นแบบฟินๆไปเลยนะคะ ฝึกนะคะ เล่นสกีนี่คือต้องฝึกนะคะ ก็คือฝึก เพราะว่าเล่นสกีเขาจะลื่นนะคะ ลื่นแล้วก็ล้มง่ายมากเลยนะคะ หนิงเล่นครั้งแรกนะคะ แค่ใส่รองเท้าหนิงก็เดินลื่นแล้วนะคะ ก็คือเราต้องฝึกนะคะ มันต้องใช้ความฝึกฝนนะคะ นี่จ้ะ นี่แต่ว่าสำหรับเด็กนะคะ มองเด็กเขาฝึกเขาฝึกเร็วมากจริงๆนะคะสำหรับเด็กเขาเก่งมากเลยนะคะ เล่นแป๊บเดียวนะคะ เด็กเขาเล่นเป็นกันนะคะ นี่จ้าสามีหนิงก็ลงมาอย่างเร็วมากเลยนะคะ นี่นะคะทุกคนหนิงก็ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่เข้ามาชมมาติดตามกันนะคะ เดี๋ยวเจอคลิปใหม่นะคะ เดี๋ยวหนิงตัดต่อให้ดูใหม่นะ